พูดถึงการเป็นทาสแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เลี้ยงน้องอย่างดีเท่านั้นนะคะทาสที่ดีเนี่ยจะต้องเพิ่มพื้นที่วิ่งเล่นให้กับน้องด้วยอย่างเช่นคอนโดแมวด้านหลังตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ Inspire by Well แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแชร์ไอเดียการตกแต่งบ้านเพื่อเพิ่มพื้นที่วิ่งเล่นให้กับน้องแมว พี่เนทคะป๊อปถามหน่อยว่าปัจจุบันนี้ทำไมคนถึงอินกับการสร้างคอนโดแมวขนาดนี้เอ่ย
ค่ะ ถ้าถามถึงข้อดีของการมีคอนโดแมวไว้ในบ้านหรือคอนโดของเราเนี่ยนะคะด้วยความที่แมวเนี่ยเขามีเล็บยาวเนาะป๊อป
ค่ะ อืม
เขาก็อาจจะมาข่วนโซฟาข่วนม่านหรือว่าข่วนเฟอร์นิเจอร์ของเราทำให้เสียหายได้เพราะฉะนั้นการที่เราจัดโซนนิ่งไว้ให้เขาเนี่ยให้เขารู้ว่าเขาควรจะต้องเล่นตรงไหนควรข่วนตรงไหนแล้วก็ทำอะไรได้บ้างในจุดไหนจริงๆแล้วมันจะทำให้ทั้งแมวมีความสุขแล้วเจ้าของก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ
อ๋อ อืมค่ะก็อย่างที่เห็นเลยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่คอนโดหรือคนที่อยู่บ้านก็ตามเนี่ยทุกๆบ้านเนี่ยจะมีน้องหมาน้องแมวอยู่แทบทุกหลังเลย
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาแชร์ไอเดียการทำคอนโดแมวยังไงจัดโซนนิ่งยังไงในพื้นที่บ้านของเราค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
พูดถึงการเป็นทาสแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เลี้ยงน้องอย่างดีเท่านั้นนะคะทาสที่ดีเนี่ยจะต้องเพิ่มพื้นที่วิ่งเล่นให้กับน้องด้วยอย่างเช่นคอนโดแมวด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เนท
จากที่พี่มองนะคือพื้นที่มุมบ้านตรงเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยอยู่แล้วเนาะการที่เราเอาตัวคอนโดมาตั้งเนี่ยค่ะใช้
อืม
area พื้นที่เพียงแค่1กระเบื้องเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จากที่พี่ดูเนี่ยก็มีความแข็งแรงคงทนค่ะด้วยความที่ว่าถ้าคุณนั่งทานข้าวอยู่ตรงนี้นะคะแล้วถ้าน้องแมววิ่งแล้วถ้ามันไม่แข็งแรงพอมันอาจจะล้มลงมาทับคุณได้แล้วก็ตัวน้องแมวเนี่ยก็อาจจะได้รับอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
อืม
สำหรับคอนโดแมวนะคะมักจะติดตั้งกันในส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นค่ะเพราะพื้นที่ส่วนนี้จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนไอเดียในการแต่งเริ่มต้นง่ายๆด้วยการที่คุณซื้อของจากร้านค้าแล้วก็มาประกอบเองซึ่งข้อดีก็คือถ้ามีคอนโดแมวหลากหลายแบบเนี่ยแมวชอบแบบไหนก็นำมาติดตั้งได้เลยใช้เวลาง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็นสาย DIY ก็สามารถนำวัสดุต่างๆมาดัดแปลงให้เป็นคอนโดแมวได้เช่นกันนะคะซึ่งอาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยการนำกล่องลังลูกฟูกมาดัดแปลงไปจนถึงการใช้ไม้มาทำเป็นโครงสร้างชั้นๆซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของคุณนั่นแหละค่ะแต่ที่เนจะแนะนำก็คือถ้าคุณใช้วัสดุต้องเลือกใช้แบบที่มันนุ่มแล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อนและต้องทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะไม่มีขอบแหลมคมที่จะเป็นอันตรายกับน้อง
สิ่งที่ต้องคำนึงเลยก็คือเมื่อติดตั้งคอนโดแมวแล้วต้องพยายามใช้วัสดุที่เข้ากันกับตัวบ้านส่วนพื้นที่ที่ติดตั้งก็ควรเป็นมุมห้องเพื่อประหยัดพื้นที่ส่วนผนังห้องก็สามารถติดตั้งโครงสร้างเป็นพื้นที่ให้น้องแมวได้ปีนป่ายเล่นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ควรคำนึงเลยก็คือ ตัวโครงสร้างคอนโดแมวจะต้องมีความแข็งแรง เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวน้อง ตัวโครงสร้างจะต้องมีขนาดที่เหมาะสมกับตัวน้องแมวด้วย และต้องมีพื้นที่ให้น้องแมวเล่นอย่างเหมาะสมตามจำนวนของน้องแมวที่เลี้ยงไว้ในบ้านอีกด้วยค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับไอเดียการตกแต่งบ้านให้เป็นโซนพื้นที่ของน้องแมว จากไอเดียที่เรานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นมุมบ้านนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ตามขอบด้านบนค่ะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญและห้ามลืมเลยก็คือความแข็งแรงของโครงสร้างค่ะ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราไปติดอยู่ตรงผนังแล้วลอยอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ ถ้ามันตกลงมาอาจจะเกิดความเสียหายกับคนที่อยู่ในบ้าน แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยนะคะ
ค่ะและถ้าคุณตกแต่งออกมาได้สวยงามหรือมีสไตล์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพบ้านของคุณ ให้มีความน่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้น และยังเป็นมิตรกับคนและสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ใครที่ชอบไอเดียและสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากติดตามรายการ Inspire by Well ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วครั้งหน้าเราจะมาแชร์ไอเดียอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะคะ